เสียงปี่เสียงกลองทางการเมืองนะคะกำลังดำเนินไปอย่างคึกคักค่ะเมื่อนักการเมืองจากทุกขั้วทุกค่ายและทุกพรรคการเมืองต่างพากันเดินสายลงพื้นที่หาเสียงค่ะทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดที่ผ่านมาอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยค่ะได้ยกคณะนะคะเดินสายไปลุย5จังหวัดภาคอีสานเปิด9เวทีปราศัยปลุกแลนสไลด์ค่ะประกาศให้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลพรรคเดียวขอไม่ต่ำกว่า300เสียงนะคะขณะที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะหัวหน้าพรรคก้าวไกลเดินสายลุยแทบทุกภาคค่ะไม่สนใจว่าที่ไหนจะมีบ้านใหญ่ล่าสุดนะคะคุณพิธาเพิ่งยกคณะไปลุยแถบภาคตะวันออกค่ะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดระยองและจังหวัดชลบุรีที่ผ่านมาขณะที่บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะก็นำลูกพรรคเดินหาเสียงโดยลุกง่ายๆสบายๆนะคะต้องการเข้าถึงผู้คนทุกกลุ่มค่ะส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและก็ว่าที่แคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะก็เตรียมจะยกคณะค่ะไปเปิดปราศัยใหญ่ในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้ค่ะที่หน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาปรากฏว่าล่าสุดนะคะมีกระแสเรื่องการยุบพรรคค่ะถูกกระพือขึ้นมานะคะจนทำให้แกนนำหลายพรรคการเมืองอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่านั่งไม่ติด โดยเมื่อหลายวันก่อนนะคะคุณสมชัยศรีสุทธิยากรประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทยซึ่งคุณสมชัยเคยเป็นอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะได้ออกมาส่งสัญญาณค่ะว่าให้ระวังว่าจะมีการยุบพรรคแบบติดเทอร์โบเนื่องจากคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะได้ออกระเบียบใหม่ว่าด้วยการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานของนายทะเบียนพรรคการเมืองพ.ศ. 2566 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยคุณสมชัยได้มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าการยุบพรรคอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายค่ะทั้งการยอมให้คนนอกครอบงำการรับบริจาคจากบุคคลเพื่อบ่อนทำลายความมั่นคงการสนับสนุนคุกคามความสงบเรียบร้อยการเรียกรับเงินเพื่อให้ได้มาถึงตำแหน่งทางการเมืองการรับบริจาคจากแหล่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือการรับเงินจากบุคคลที่ไม่มีสัญชาติไทยและที่สำคัญนะคะคือการเสนอให้กกต.สามารถลงมติยุบพรรคได้ภายในเวลา 30 วันค่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะอาจส่งผลกระทบต่อหลายพรรคการเมืองค่ะที่อาจถูกมองว่าเข้าข่ายกันทั่วหน้าล่าสุดวันนี้นะคะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐถูกผู้สื่อข่าวสอบถามกรณีดังกล่าวนะคะเนื่องจากที่ผ่านมาค่ะพรรคพลังประชารัฐคือพรรคการเมืองหนึ่งนะคะที่เคยถูกร้องเรียนว่ามีการรับเงินบริจาคจากบุคคลที่ไม่ได้มีสัญชาติไทยค่ะแต่งานนี้พลเอกประวิตรใช้วิธีนิ่งแทนการตอบคำถามผู้สื่อข่าวค่ะโดยฝ่ายกฎหมายของพรรคพลังประชารัฐนะคะได้ออกมายืนยันค่ะบอกว่าผู้บริจาคให้กับพรรคพลังประชารัฐมีสัญชาติไทยสมบูรณ์ตามกฎหมายอยู่แล้วแล้วก็ไม่มีปัญหา อย่างไรก็ดีนะคะในความเป็นจริงแล้วค่ะอาจไม่ใช่แค่พรรคพลังประชารัฐเท่านั้นนะคะที่ถูกมองว่าน่าจะเข้าข่ายที่จะต้องมีการถูกตรวจสอบเรื่องของเงินบริจาคตามระเบียบใหม่ของกกต.ที่เพิ่งประกาศออกมาแต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปนะคะพรรคเพื่อไทยเองค่ะก็เคยถูกกดดันแล้วก็มีคนร้องเรียนนะคะกรณีว่าคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมีส่วนร่วมในการตัดสินใจมีส่วนร่วมในการกำหนดบทบาทภายในพรรคเพื่อไทยด้วยหรือไม่ดังนั้นนะคะอาจเข้าข่ายค่ะว่าคนนอกครอบงำพรรคการเมืองรวมถึงพรรคก้าวไกลเองนะคะก็อาจจะถูกร้องเรียนค่ะกรณีเรื่องการล้มล้างการปกครองการเป็นปฏิปักษ์ต่อประชาธิปไตยด้วยหรือไม่เมื่อคดียุบพรรคนะคะกำลังกลายเป็นเรื่องที่มาร้อนหลายพรรคการเมืองโดยที่ยังไม่ทันได้ลงสนามเลือกตั้งอาจกลายเป็นปัจจัยแล้วก็เงื่อนไขค่ะทำให้การเมืองกลับไปสู่ความวุ่นวายรอบใหม่ด้วยหรือไม่